สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับวันนี้
อ่าวันนี้
ก็พร้อมกับเซลล์น้องบอย แล้วก็
ผู้การมานะ
ผู้การมานะครับผม
ครับ อ่า ตอนนี้ที่โตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรี
จ้า
อ่าเป็นฤกษ์งามยามดีของเซลล์น้องบอย
ครับผม
ที่ปล่อยรถตัว Legender
Legender ครับผมด้วย
อ่า ให้กับอ่าให้กับลูกค้า
ให้กับลูกค้า
ลูกค้าบ้านเฮาเนาะบ้านเฮา
ลูกค้าบ้านเฮา
แมน
ลูกค้าบ้านเฮาอ่าผู้ใดนอบ้านเนี่ย คือวันนี้นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็น moment พิเศษ
อืม
นะครับกับ ของทางโตโยต้าแก่นนครเราด้วยสาขามัญจาคีรีเนาะ
ครับ
กับของเสียน้องบอยด้วย แล้วก็เป็นหน้าเป็นตากับผู้การเราด้วยนะครับผมต้องขออนุญาต นิดนึง
อันอันอันนี้ได้ข่าวว่าลูกค้านี่เป็นผู้มีชื่อเสียงอยู่ดิ
หึมีเสียงแบบไหนเนาะเดี๋ยว
อัน อะไรอะไรนะถ้าเป็นแบบว่า fighting ใช่ไหม
เฮ้ย fighting เอ้าเฮ้ยชึกเชะเฮ้ยแบบนี้อะไรเขาเรียกอะไร
เพื่อนชื่ออย่างเนาะคุณพี่คุณพี่อย่างเนาะ
ครับผมวันนี้นะครับผมพวกเราก็จะขออนุญาตขออนุญาตท่านแล้วล่ะนะครับผมก็จะขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมพบกับผู้จ้างชื่อเสียงให้ชาวอำเภอมัญจาคีรีของเรานั่นคือนะครับนักชก fighting นะครับผมซุปเปอร์เจ๋ง
อ่า
บ้านเราเลยนะครับผมวันนี้เราขออนุญาตแนะนำขอแนะขอแนะนำของท่านด้วยนะครับผม
อ่า ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนั้นแขวนเลยแขวนเลยครับผมแขวนได้เลย
อ่า
ครับก็
อันนี้พี่พี่พี่
เห็นหน้าเคยเห็นหน้าเห็นตากันแล้วเนาะ
พี่ซุปเปอร์เจ๋ง
ครับตอนนี้ของคุณพี่ซุปเปอร์เจ๋งเนี่ยก็คืออ่าแขวนนวมหรือยัง
แขวนแล้วครับ
แขวนแล้วนะครับผมก็คือมีครอบครัวแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ได้เก้าปีแล้ว
อ่าโอ้
อ๋อได้โอ้โอ้นานแล้วนะ
พี่ ตายมันไหววะ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าอย่าอย่าเล่นเล่นของหนักไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้โหอย่าอย่า ครับผมอันนี้ต้อง
ขอบพระคุณขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับก็ขอบพระคุณพี่ซุปเปอร์เจ๋งมากเนาะที่
ขออนุญาตด้วยขอบคุณครับด้วยนะครับผม ครับผมที่วันนี้
ที่ให้ความไว้วางใจทีมขายของเราเนาะ
ครับผมมี
การดีครับ
บริการดี
รายละเอียด
อ่า
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าพูดน้อยต่อยหนัก
ครับผม
อ่า
ก็สำหรับขั้นตอนต่อไป
อ่าเดี๋ยวก็เป็นถ่ายรูปลูกค้าเนาะ
ครับผมแล้วก็เป็นการส่งมอบแนะนำการใช้รถเบื้องต้น
อ่า อ่าเดี๋ยวน้องบอยก็จะไปทำภารกิจนั้นต่อนะครับ
นะครับ นั้นต่อครับผมเดี๋ยววันนี้น้องบอยลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณ
อ่า อ่าครับ
มานาด้วยแล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยครับ
ครับ ครับ โอเค